ณ โรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนที่รวบรวมคุณครูแสนจะใจดีเอาไว้มากมาย ฉันเห็นนายทะเลาะกับไก่เมื่อกี้น่ะ เป็นอะไรเหรอนายเท่
ก็คุณครูสั่งการบ้านไว้ แต่ฉันยังทำไม่เสร็จเลยสิ ต้องส่งวันนี้แล้วด้วย
ปะโถก็นายทิ้งค้างไว้จนเป็นดินพอกหางหมูขนาดเนี้ย แล้วดูสิบนโซฟานี่อีกสองสามเล่มอีกเนี่ย แล้วเมื่อกี้นายยังไปยืนมโนทะเลาะกับไก่อยู่แบบนั้นอีก แบบนี้มันจะเสร็จไปละเท่เอ
มิ้น
้
ถ้าฉันทำเสร็จหมดนี่
ย
ฉันคงเหมือนยกภูเขาออกจากอกได้สำเร็จ
หืม อะไรคือยกภูเขาออกจากอกเหรอนายเท่ นายแน่นอกหรือยังไงกัน
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไป
นายนี่ ดีไม่พายและยังเอาเท้าราน้ำอีกนะ
โธ่ ฉันก็แค่ไม่อยากให้นายเครียดเท่านั้นเอง ดูนายสิ เห็นนายนั่งทำการบ้านกองเป็นภูเขาขนาดเนี้ย แต่ว่านะ เกมนี้มันสนุกจริงๆนะ
มาอีกแล้ว คำยากๆ แล้วอะไรมันคือตีวัวกระทบคราดล่ะ มันคล้ายๆ ตีกอล์ฟมั้ยอะ
อืม นายเนี่ยนะ หัดใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์บ้างนะ ก็ตีวอกระทบคาดน่ะ
เล่นอะไรดีล่ะ แดดร้อนแบบนี้ฉันไม่อยากจะทำอะไรเลย
งั้นเอางี้มา เล่นทายผลบอลกันไหมล่ะ เรามาลองทายกันว่าพวกที่เตะบอลอยู่กลางสนามเนี่ย ฝ่ายไหนเขาจะยิงกันได้ก่อน ลูกละ5 บาทเป็นไง แจ่มไหมเริ่มที่นายมิ้นก่อนเลย
โห
คำแรก กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับเธอครับ เฮ้ย กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ต่อที่นายเท่นะ รักวัวให้ผูก
รักลูกให้ไอโฟนครับ
อะไรของพวกเธอเนี่ย ไปไหนมาสามวาสองศอกจริงๆเลยพวกเธอไหม
พวกนายก็ต้องพยายามกันหน่อย
อะไรคือฝนทั่งให้เป็นเข็มล่ะครับอาจารย์ มึนตึบเบย <laughs>